นัดที่เวสต์แฮมพบกับอาร์เซนอลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า วีลาขึ้นชื่ออยู่แล้วในการเล่นหนักและได้รับใบเหลืองเป็นประจำสมัยค้าแข่งกับอาร์เซนอลรวมทั้งยังเคยถุยใส่นิวรัดด็อกของเวสต์แฮมจนโดนแบนยาวไปถึงหกเดือนและถูกปรับเงินไปอีก สามหมื่น ปอนด์เลยนะครับโอ้โหไม่คุ้มเลยนะครับสำหรับพาทริกเวียร่า เหตุการณ์ที่ห้านะครับได้แก่ฟรานเชสโก ต็อตตินัดที่อิตาลีพบกับเดนมาร์กในปี สองพันสี่ เพลย์เมเกอร์ทีมชาติอิตาลีไปถ่มน้ำลายใส่คริสเตียนโพลเซนกองกลางทีมชาติเดนมาร์กในศึกยูโร สองพันสี่ นัดแรกทำให้เจ้าชายหมาป่าแห่งกรุงโรมโดนยูฟ่าแบนไปถึงสามนัดและอิตาลีก็ต้องกระเด็นตกรอบแรกไปอย่างเจ็บช้ำเลยนะครับ นี่ก็คือเหตุการณ์ที่ถุยสนั่นวงการลูกหนังโลกนะครับซึ่งท่านผู้ชมก็จะได้เห็นนะครับว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันทำให้นักเตะฟิวขาดจนถึงกับถ่มน้ำลายใส่คู่แข่งหรือว่าแฟนบอลเลยนะครับแต่ผมเกลียดที่สุดก็คือเหตุการณ์ของเอลฮัจจิดิยุบนะฮะถ่มน้ำลายใส่แฟนบอลนะครับโอ้โหผมรับไม่ได้เลยครับและแฟนบอลล่ะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรเหตุการณ์ไหนที่แฟนบอลชื่นชอบหรือว่าไม่ชอบก็ร่วมสนุกในการคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สนับสนุนโดย ไอ โก ซี เค เว็บไซต์กีฬาออนไลน์ชัดเจนทุกการเดิมพันมันทุกการเสี่ยงโชคฝากถอนไม่จำกัดจำนวนครั้งใช้เวลารวดเร็วไม่เกินห้านาทีบริการดีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกดที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับแล้วเราไปพบกันที่นั่น